แล้วก็เป่า อุ้ยตดหรือเปล่า
ใส่แค่
เสร็จแล้วก็ยิงใส่ไหน
ย่า
เย้ นี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกพ่นแล้ว
นี่ใช้แค่ปลาหมึก
ต่อไปปลาเขียว
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มอยู่ที่บาคานี่ซีไซด์ศรีราชานะคะเราเพิ่งไปเล่นไปเล่นน้ำข้างล่างมาเห็นไหมมีของเล่นน้ำ adventure นะคะเสร็จก็ขึ้นมาเล่นในอ่างข้างบนอีกหรอยังไม่พออีกเหรอคะไม่เป็นไรแม่ปุ๋ยมีนี่เลยค่ะ ของเล่นในอ่างน้ำเล่นยังไงเอ่ย
ยิ้มค่ะ
โอ้ยปลาลอยน้ำแล้วเสร็จแล้ว
ให้มันดูดน้
โอ้ถ้ามันดูดน้ำมันก็จมสิ ถ้ามันดูดน้ำมันก็จมนะเราต้องปล่อยให้มันลอยน้ำแล้วก็ใช้ตรงนี้ค่ะ ตัก
ำขอหน้า
จึ๊บ นี่จานขอจานหน่อยค่ะได้ปลาหนึ่งตัวแล้วแม่ปุ๋ยได้ปลาหนึ่งตัวแล้วขอจานหน่อยขอจานหน่อยชึบตัวที่สอง
ยิ้มขอตะเกง
ได้เลยค่ะนี่ตักได้สองตัวขอจานหน่อยค่ะนี่ได้ค่ะตรงนี้ นี่ตักอย่างนี้เลย
เออปูยังอัดเราลอยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้มันถีบลงมา
ตักเลยตัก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 แบบเนี้ยหนูยิ้มหนูแย้มตักดูง่ายนะแม่ปุ๋ยมีเกมให้เล่นชึบ ตักโดยการให้ปิดตาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนพร้อมหรือยังคะหนูยิ้มพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ต้องหลับตาจริงๆนะหนึ่งสองสามหลับตา ค่อยๆค่ะค่อยๆอยู่นะหลับตาอยู่นะ
นี่
ไม่ได้อีกรอบนึงค่อยๆค่อยๆเอาแล้วหนึ่งตัววางตรงนี้อ่ะหลับตานะหลับตา เอ้ยตัวที่สองหลับตาจริงๆนะมองไม่เห็นใช่ไหมต้องหลับตานะ ถ้าคิดว่าตักได้แล้วค่อยลืมตาก็ได้ค่ะ หลับตาอยู่นะ เอ้ยหลับตาอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมยังไม่ได้ <laughs> เย้ ตัวที่สามหลับตานะค่อยๆหลับตา ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า
มีอีกตัวหนึ่งยังขอใช้ที่เล่นได้ไหมอ่ะ
ยังตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเอ้ยอ้าวค่อยๆ เอ้ยเอ้ย เอ้ เมื่อกี้แอบลืมตาทีหนึ่งสุดยอดเลยโอเคค่ะหนูย้ำใช้อะไรดูดน้ำตอนนี้
ใช้ปลาตัวนี้ค่ะ
ใช้ปลา
โอ้ย
แล้วก็เป่า อุ้ยตดหรือเปล่า อุ้ยเห็นน้ำเห็นน้ำอยู่ข้างใน เป่าให้มันพอง
ตัวตรงนี้นี่นี่เลยละ
พองเสร็จแล้วก็ทำไงต่อคะ
เอายังเอาน้ำออกก่อน
อืมบีบเอาน้ำออกโอ้ แล้วก็เป่าเหรอคะ
ดีเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็
แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมมันไม่ยังไม่มีปลาน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
บี เดี๋ยวบีบในน้ำก็ได้
แล้วก็ลงไปนะ
บีบให้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อให้มันดูดดูดน้ำเข้าไปในตัวปลา
เนี่ยบีบให้มันแบนๆอย่างนี้แล้วก็ดูปล่อย
ค่ะ
แล้วเราจะต้องพยายามช่วยน้องด้วยเพราะว่าน้องจะไม่ยอมดูดน้ำเอง
อ๋อต้องค่อยๆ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 ให้มันดูดน้ำ
ต้องให้มันมาดูดอากาศด้วยไปด้วยอ่ะ
อืม ดูหรือยังดูหรือยัง
ดูดละดูดละ
ดูแล้วดูแล้วเหรอดูแล้วเหรอ
นี่ได้น้ำ
อุ้ยพองแล้วเลยพองเลยอ่ะนี่ไงแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยเอาส่องให้ดู
ปกติมันพองอยู่แล้ว
เอ๊ะมันมีน้ำอยู่เห็นไหมคะ
แอบเลยเราจะยิงใส่กระจกย่า
มันมีน้ำอยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็ยิงใส่ในไหน เย้
ลองปูดูสิ
ตัวอื่นเป็นไหม
เป็นเหมือนกันหมด
ตัวอื่นทำได้ไหม
ตัวนี้ขี้หางอันนี้ต้องดูดน้ำก่อน
หนูยิ้มหนูยิ้มสีเขียวนี่ดูดไหมคะ
สีเขียวนี่มันแบนเกิน
แบนเกินปลาปลากระเป้าปลากระเป้าดูดไหม
ปักเป้าปูมันง่ายนะเนี่ย
ดูปลาปลากระเป้า ลองดูดูดไหมดูดไหม
นี่เต็มตัวเลยเต็มตัวปูเต็มตัวดูสิ
เอ้ยปูเต็มตัวเลยปู
เต็มตัว
โอ้เต็มตัวเลย
นี่ปักเป้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเย้
ปักเป้าแรงปักกระเป้าแรงปูอะ
ปลาปลากระเป้าแรงอ่ะขอลองปลาปลากระเป้าหน่อยค่ะ
ไป บีบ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 นิดหน่อย
ขอลองปลาปลากระเป้าหน่อยขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยปลากระเป้ามีน้ำอยู่นะ
รอนิดนึงตอนนี้
แม่ปุ๋ยจะค่อยๆให้ปลาปลากระเป้าดูดน้ำนี่เห็นไหมคะ
แม่ปุยถาดสีฟ้าอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างค่ะ
เล่นทำปืนฉีดน้ำขายไหม
อุ้ยเอาถาดวางบนแล้วเราพ่นน้ำใส่หนูแยะหนูยิ้มดูดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ้ย ตัวนี้มันยังน้ำมันยังไม่
ปูเต็มแล้วนะคะปลาเรียบร้อยปู ปลาสีส้มปลาหมึกสีขาวปลาสีส้มนะคะของแม่ปุ๋ยเป็นปลาปลากระเป้า
ปูตัวนี้เต็มละ
เดี๋ยวเราจะพ่นน้ำใส่ในถาดสีน้ำเงินเหมือนแม่ปุ๋ยอย่างนี้นะ อันนี้ต้องพ่นในหางพ่นที่หาง
แล้วก็พยายามทำให้มันเต็ม คนด้วย
นี่พ่น
สรุปมันจะเก็บน้ำได้น้อยหน่อย
เจ้ย เราได้น้ำน้อยอยู่เลยนะลองทำให้มันเต็มนะ เย้ยเอ้
นี่จะเติมน้ำปลา
ย ตัวอื่นบ้างตัวอื่นตัวอื่นอย่าเพิ่งเติมบีบไปให้หมดก่อนเป็นทีละล็อตทีละล็อตโอ้โห
แล้วก็เติมน้ำปลาหมึก
โอ้โหน้ำออกที่ก้นนะไม่ใช่ออกที่ปากปลานะออกที่ก้นปลานะดูสีดูสีเขียว ออกที่หางปลา อืมปูล่ะปูออกตรงไหนคะ โอ้ปูออกที่ขา
อุ้ย ครีมรั่วครีมมันรั่ว
ไหน เอ้ยพ่นที่ครีมปูเลยกล้ามปูอ่ะ
พ่นที่ก้ามปูก็ได้อันนี้
อันนี้คือปลาออกที่หางปูดปูด สีเขียวเจ๋งอ่ะสีเขียวมันสีใสมากเลย ใครจะทำเป็นจังหวะบ้างปิ๊บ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 โอ้โห น้ำพ่นออกจากหาง เหลืออีกนิดนึงตอนนี้จะเต็มแล้วนะเหลืออีกนิดนึง นี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกพ่นแล้ว
ไม่ใช่แค่ปลาหมึก
ต่อไปปลาเขียว อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเต็มแล้ว อีกนิดนึงจะเต็มแล้ว อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว เย้ พ่นน้ำได้เยอะจริงๆตัวสีส้ม
ใช่ค่ะ
พ่นน้ำได้เยอะจริงๆเลย เต็มแล้วเต็มแล้วอีกนิดนึงปริมปริมตอนนี้อุ้ย เย้ ในที่สุดน้ำของเราก็เต็มนะคะตอนนี้ล้นแล้ว
ไม่ต้องทำให้มันล้น
ล้นเลยไหมมันออกมาหรือยังคะ
ล้นแล้วค่ะเอาทั้งหมดยัง
ล้นออกไปตรง ล้นหรือยังล้นหรือยังตอนนี้เหมือนมีแรงตึงผิวอยู่นะมันกำลังแบบเป็นโค้งๆอ่ะ
ยัง เนี่ยมันล้นแล้วเนี่ย
แล้วในฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วในฝั่งหนูยิ้ม เย
เฮ้
้
โอ้ย
แย่งกันอีกแล้ว ปลามีตั้งหลายตัว ว่ายน้ำอยู่เต็มอ่างเลย
เสร็จแล้ว เอ๊ะเอาปลาหมึกมานี่ ให้ปูเอาเอาปู
ข้างล่างค่ะปูอยู่ข้างล่าง
เอาเอาปลาสีส้มให้หนูยิ้มขอปลาสีส้ม
ปลาสีเหลือง
ขอปลาสีเหลืองขอปลาปักปลา
หนูยิ้มปลาปักเป้า ได้เลยค่ะ เดี๋ยวปลา
เต็มเลย
จะทำเป็นน้ำพุนะ นี่ ว้าว นี่ ปิ๊บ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 
นี่ นี่
ปิ๊บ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  นี่เอามาตั้งตรงนี้มาตั้งตรงนี้มาค่อยๆ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ แม่ปุ๋ยดูละชึบชั่งน้ำหนัก อันนี้ลอยนะ มาตรงนี้ชึบแล้วก็ใส่ไปหนึ่งตัวจมไหมไม่จมใส่ไปอีกหนึ่งตัวทีละตัว
ไม่จ้า
ไม่จม ไม่จม ไม่จมหนูแย้มใส่มาอีกหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าจมไหมหนูยิ้ม ไม่จมไม่จม หมดหรือยังคะ
มีอีกตัวหนึ่งสีอะไรจะลอย
ไม่จ มยังลอยตำแหน่ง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 เหลืออีกตอนนี้มันปริมปริมแล้วเนี่ยลุ้นว่ามันจะจมไหม
ยังไม่หมดนะคะ เอาไฟ
จมไหม
ไม่จม
ไม่จ
เอาออก
ม สำหรับของเล่นชิ้นนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็หาซื้อในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะมีขายทั่วไปเป็น
แต่ที่จริงมันที่จริงมันไม่ได้ให้เล่นมาบีบแต่อยู่อย่างเอามาเล่นบีบ
คน มันเป็นของเล่นลอยน้ำและตักตักตักเล่นนะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย